ออกโดรนที่ศูนย์โดรนเกษตรโคราชวันนี้ ส่วนลดเยอะ ยื่นกู้ผ่านธกสไม่เสียเงินดาวน์สักบาท สวัสดีครับ อยู่กับพี่ใหญ่ของเราโดรนเกษตร DJI T30 เป็นโดรนเกษตรขนาด 30 ลิตรสำหรับใครที่อยากเอาไปรับจ้าง หรือใช้พื้นที่ของตัวเองที่มีพื้นที่เยอะๆ โดรนเกษตรที่ตอบโจทย์มากที่สุดตอนนี้น่าจะเป็น T30 เพราะสามารถฉีดพ่นหรือหว่านปุ๋ยได้วันละ100 ไร่ถึง 200 ไร่เลย ก็คือตัวเดียวเนี่ยสามารถจบทั้งงานพ่นและงานหว่านได้เลย เซตเริ่มต้นของ T30 นะครับ เริ่มต้นที่แบต 2 ก้อนเครื่องชาร์จ 1 ตัว 365,000 บาทสำหรับท่านที่พื้นที่หน้างานไม่มีปลั๊กไฟก็สามารถซื้อเป็นชุดเครื่องปั่นไฟได้เลยครับ ก็จะเริ่มต้นที่แบต 2 ก้อนเครื่องปั่นไฟ 1 ตัว ราคาอยู่ที่ 397,000 บาท อีกเซตหนึ่งที่ขายดีมากๆ ก็คือเซตทั้งพ่นและหว่านและเครื่องปั่นไฟนะครับ เซตนี้นะครับประกอบไปด้วยตัวโดรนแบตเตอรี่ 2 ก้อนเครื่องปั่นไฟ 1 ตัว แล้วก็ถังหว่าน 1 ชุดนะครับ ราคาอยู่ที่ 420,000 บาทถ้วน มาจองโดรนเกษตรที่ศูนย์ของเรามีส่วนลดให้เยอะจากโปรโมชั่นตรงนี้อีกนะครับ โอเค ทีนี้สำหรับการทำงานของโดรนเกษตร T30 นะครับ หลายๆท่านอาจจะคิดว่าโดรนเกษตรเนี่ยทำงานยากไหม ยังไม่เข้าใจการทำงานของโดรนเกษตร สามารถใช้งานได้หรือเปล่าสำหรับโดรนเกษตรในยุคปัจจุบัน มีการปรับปรุงระบบให้ง่ายขึ้นทำงานได้ง่ายขึ้น ฟังก์ชันของรีโมท การพูดแล้วก็เสียงพูดของรีโมทก็เป็นภาษาไทยหมดแล้วนะครับ ชึบนี่นะครับรีโมทอย่างแรกในการทำงานนะครับหนึ่งเลยก็คือสร้างแผนที่สร้างแผนที่เราก็แค่เดินล้อมแปลง หรือจะเอาโดรนบินล้อมแปลงก็ได้นะครับ บินล้อมแปลงเสร็จแล้วก็สร้างจุดห้ามเข้า แล้วก็จุดอ้างอิง แล้วก็กด save ได้เลย save เสร็จแล้ววันหลังเราจะมาทำงาน เราสามารถดึงไฟล์งานออกมาใช้งาน แล้วก็ตั้งค่าน้ำหรือตั้งค่าหว่านปุ๋ย ตั้งโดรนให้เรียบร้อยกดปรับเทียบ กดสไลด์โดรนก็จะบินขึ้นฉีดพ่นหรือหว่านปุ๋ยอัตโนมัติเลยครับสำหรับข้อดีของฟังก์ชันใน T30 นะครับ เราสามารถถือรีโมทเข้าไปที่หน้างาน เวลาเราถือรีโมทไปเราอาจจะมีแผนการทำงานเยอะหรือพื้นที่เยอะเราจำพื้นที่ไม่ได้ ถ้าเป็นรีโมทของโดรนเกษตร T30 เขาจะเด้งหน้าจอขึ้นมาเลยว่าเราอยู่ใกล้แปลงไหน เพราะนั้นหาไม่ยากเลยในการใช้แผนที่นะครับ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือการคำนวณจุดน้ำหมดเพราะ T30 เนี่ยมีตัวเซ็นเซอร์วัดน้ำเขาจะรู้จุดน้ำหมดและคำนวณจุดน้ำหมดให้เราครับ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูถังหว่านกันว่าระบบหว่านของเขาเป็นยังไงนะครับถังเนี่ยใบใหญ่มากขอถังหว่านหน่อยครับ ชุบมาแล้วครับถังหว่าน T30 สามารถใส่ได้เห็นไหมครับใส่ได้40กิโลเลยปากถังนะครับไม่ต้องใช้กลวยอีกแล้วปากถังเขากว้างมากเลยนี่ครับ ถังใส่ง่ายมากๆเลยเทปุ๋ยใส่ได้เลยจานเหวี่ยงนะครับสามารถถอดออกมาได้เลยนะตรงนี้เวลาเขาเหวี่ยงปุ๋ยเขาจะเหวี่ยงตรงนี้ข้างในก็จะมีตัวตรวจปุ๋ยหรือตัวเกลี่ยนะครับเราสามารถตั้งรูเปิดได้ว่าจะให้เขาเปิดเท่าไหร่แล้วเขาก็มีตาชั่งตรงนี้นะครับไว้คำนวณน้ำหนักเพราะนั้นเราสามารถตั้งค่านะครับค่าของโรงงานก็จะเป็นเฮกตาร์เอา 6.25 ไปคูณนะครับเราก็จะได้เป็นกิโลต่อไร่เลยนะครับเวลาเราใช้งานเปลี่ยนถังนะครับเราก็แค่ถอดปลั๊กออกถอดถังน้ำออกใส่ถังหว่านปุ๋ยเข้าไปโดรนก็จะเปลี่ยนเป็นระบบหว่านทันทีเลยง่ายมากๆ สำหรับแบตเตอรี่ของ T30 นะครับหลายๆคนสงสัยว่าต้องมีกี่ก้อนสำหรับมือใหม่ที่เริ่มต้นผมแนะนำที่ 2 ก้อนแบตเตอรี่เนี่ยเขาชาร์จเพียง 10 นาทีเท่านั้นเพราะนั้นการทำงานของ T30 เนี่ยก็ทำงานประมาณ 10 นาทีหน่อยๆนะครับแล้วก็บินกลับมาระหว่างเติมน้ำเราก็เปลี่ยนแบตเตอรี่ไปได้เลยนะครับสำหรับถัง 30 ลิตรทำงานได้กี่ไร่ถัง 30 ลิตรนะครับอยู่ที่เราว่าเราจะใช้ไร่ละกี่ลิตรถ้าเราใช้ 4 ลิตรต่อไร่ก็ประมาณ6 ถึง 7 ไร่ต่อน้ำ1ถังนะครับต่อแบต1ก้อนด้วยบินกลับมาแล้วก็เปลี่ยนแบตได้เลย สำหรับท่านใดที่จะซื้อเครื่องปั่นไฟมาใช้กับตู้ชาร์จของ DJI นะครับเราก็ต้องเลือกเครื่องปั่นไฟที่มีความเสถียรแล้วก็กิโลวัตต์ต้อง 10 กิโลวัตต์ขึ้นไปถึงจะเหมาะสมกับตู้ชาร์จของ DJI T30 สำหรับคนที่ไม่อยากปวดหัวกับเรื่องเครื่องปั่นไฟทางเราก็มีเครื่องปั่นไฟ D9000i ให้มันเป็นทั้งเครื่องปั่นไฟแล้วก็เครื่องชาร์จในตัวเลยไม่ต้องแบกตู้ชาร์จไปเลยสามารถปั่นไฟแล้วก็ชาร์จแบตในตัวได้เลยครับ สำหรับใครที่จะใช้ในพืชสวน T30 ตอนนี้เหมาะมากๆเลยนะครับเพราะว่ามีหัวฉีดมากถึง 16 หัวสามารถเชื่อมต่อกับระบบ RTK ซื้อเสา RTK เพิ่มแล้วก็ทำแผนที่ 3 มิติฉีดพ่นทีละต้นได้เลยใครมีสวนทุเรียนเยอะๆแล้วต้นเนี่ยเพิ่งปลูกมั่งหรือว่าต้นบางต้นก็10 ปีแล้วขนาดต้นไม่เท่ากันสามารถซื้อชุดเสา RTK แล้วให้เราไปสร้างแผนที่ 3 มิติให้บินฉีดพ่นทีละต้นได้เลยนะครับ หลายๆคนสงสัยในเรื่องของละอองการฉีดพ่นกลัวจะไม่ทั่วถึงเดี๋ยวเราพาไปดูการฉีดพ่นจริงแล้วก็ละอองจริงที่เกิดขึ้นในหน้างานนะครับ
อยู่ใกล้ๆแต่ว่าโพด
นอกจากฉีดพ่นแล้วการหว่านปุ๋ยก็สามารถทำได้ดีเดี๋ยวดูการหว่านปุ๋ยด้วยครับ
จะสังเกตเห็นเชือกด้านบน ใส่ไว้ด้านบน
โอเคครับนี่ก็คือข้อดีบางส่วนของ DJI T30 นะครับสำหรับใครที่สนใจโดรนเกษตรสามารถเข้ามาชมที่ศูนย์ DJI โคราชสาขาโนนสูงได้เลยนะครับหรือติดต่อมาที่เพจศูนย์โดรนเกษตรโคราชได้เลยเรามีส่วนลดพิเศษจากราคาโปรโมชั่นเลยนะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่อยากยื่นกู้ผ่านธกส.ก็สามารถเข้ามาทำเอกสารที่ศูนย์เราได้เลยเราทำเอกสารให้ครบนำไปยื่นธกส.แล้วก็กู้ได้เลยครับสำหรับใครที่ต้องการเร่งด่วนรีบใช้งานก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เราสามารถเตรียมของและไปส่งเร่งด่วนให้ได้เลยสำหรับใครที่อยากชมการสอนการใช้งานจริงสามารถติดตามได้ที่เพจเลยนะครับเราจะอัปเดตการส่งมอบงานที่หน้าเพจรอติดตามที่เพจได้เลยสุดท้ายผมฝากกดไลค์กด Subscribe ใน YouTube ด้วยนะครับแล้วเจอกันศูนย์ DJI โดรนเกษตรโคราชผมเมาส์ DJI สวัสดีครับ